การเขียนรายงานการวิจัย คือ การรายงานข้อเท็จจริงจากงานวิจัยที่ค้นพบ เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ผู้วิจัยจะต้องเขียนด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ชัดเจน และรัดกุม แล้วตรวจดูความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจัดพิมพ์ต่อไป ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นสุดท้ายของการวิจัย โดยการสรุปผลการวิจัย และเขียนรายงานการวิจัย ประกอบด้วย ตัวอย่างการวิจัย เรื่อง เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนแบบใช้เกม ผู้วิจัย นางสาวแสงดาว มีฟ้า ความเป็นมาและความสำคัญ สภาพปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ผู้เรียนเรียนวิชาสังคมที่เน้นด้านเนื้อหาได้ไม่ดีเท่าที่ควร การจัดการเรียนการสอน ในปัจจุบันไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องมาจากวิธีการสอนของครู จะใช้การอธิบายเนื้อหาตามบทเรียน หรือการสอนบรรยาย ซึ่งส่งผลให้นักเรียนขาดทักษะการทำงานกลุ่ม ขาดความเชื่อมั่นและไม่กล้าแสดงออก มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนภายในห้องเรียนน้อยมาก และขาดการมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกัน วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชา สังคมศึกษา หลังเรียนของนักเรียนกลุ่มทดลองที่เรียนแบบใช้เกมกับเกณฑ์ สมมติฐานของการวิจัย นักเรียนที่เรียนแบบใช้เกมมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้เป็นนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จำนวน ยี่สิบ คน ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชา สังคมศึกษา หลังเรียนของนักเรียนกลุ่มทดลองที่เรียนแบบใช้เกมกับเกณฑ์ จากตารางพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชา สังคมศึกษา หลังเรียนของนักเรียนกลุ่มทดลองที่เรียนแบบใช้เกมกับเกณฑ์ สูงกว่าเกณฑ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผลการวิจัยเรื่อง เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนแบบใช้เกม วิชา สังคมศึกษา ของนักศึกษาศูนย์เรียนรู้ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สรุปได้ดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชา สังคมศึกษา หลังเรียนของนักเรียนที่เรียนด้วยการใช้กิจกรรมการเรียนการสอนแบบเกม สูงกว่าเกณฑ์อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้